Day, happy birthday, Happy birthday to you. Bao leo, bao ik, bao Yeah. Ai yêu bắn you. มาเร็วเร้องด้วยแฮปปีเบิร์อาเจมมาร้องกับน้องเร็วมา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 เรวอ่ะอ่ะอร้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday, Happy birthday to you อาเป่าเร็วเป่าเป่าด้วยนึงรูมเป่าไม่ไหว เป่าหนึ่งสองสามเออแล้วบ้างเอาเปิดไฟเอ้ยสวยจังเลยอเค้กสวยจังเลยเห็นไหมสวยจังเลยสวยนะเนี่ยเออ